สวัสดีนะคะ พบกับวิถีคนอำนาจนะคะ คลิปนี้วิถีคนอำนาจก็จะพามาเฮ็ดไข่เค็มนะคะพี่น้อง ไข่เค็มแบบง่ายๆ 5 มื้อ 7 มื้อก็กินได้ แบบบ่ต้องต้มน้ำเกลือให้ยุ่งยากนะคะ ไข่เป็ดก็ได้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาทำการล้างก่อนนะคะ ก็ล้างไข่เป็ดให้สะอาดก่อนพี่น้อง ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง บ่ต้องพักให้แห้งดอก เราก็จะมาแช่น้ำส้มสายชูไว้นะคะ แช่น้ำส้มสายชูไว้ 10 นาทีพี่น้อง อันนี้น้ำส้มสายชูยี่ห้อหยังก็ได้นะคะ เอาไข่บ่ต้องพักให้แห้งดอกพี่น้อง เราก็เอาไข่เราไปแช่ลง ข้างละ 5 นาทีนะคะ แช่ไว้ข้างละ 5 นาทีพี่น้อง มันก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เราก็พลิกอีกด้านหนึ่ง 5 นาทีนะคะ ข้างละ 5 นาที ครบ 10 นาทีแล้วพี่น้อง ฮุกอันนี้มันออกพี่น้อง มันจะมีอันเขาเศษไข่สกปรกนะพี่น้อง ฮุกออก จะเป็นคราบดำๆ เป็นจั่งซี้ เราก็ฮุกออกแล้วก็ล้างๆ ในนี้นะคะ แล้วเราก็ไปคลุกเกลือพี่น้อง จะได้ไข่ที่สวยใสเลยนะคะ เฮ็ดไปเบิดซุหน่วยนะพี่น้อง เราก็มาคลุกเกลือใส่ในกระปุกนะพี่น้อง เกลือก็เป็นเกลือธรรมดาบ้านเฮานะคะ บ่แม่นเกลือไอโอดีน บ่แม่นเกลือหยังดอกพี่น้อง เกลือกระสอบธรรมดานะคะ คลุกส่ำนี้ก็พอพี่น้อง ใส่ในกระปุก เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้พี่น้อง ก็เอาไปไว้ในฮ่ม เอาไปไว้ในห้องครัวนะคะ 5 มื้อถึง 7 มื้อก็สามารถเอามาต้มกินได้นะคะ เดี๋ยว 5 มื้อเฮามาเบิ่งกันนะคะ ไข่เค็มของเฮาก็ครบ 7 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาทำการต้มกันนะคะ อันนี้ก็ได้ 7 มื้อแล้วพี่น้อง 5 มื้อก็กินได้ 7 มื้อก็กินได้นะคะ ถ้าต้มพี่น้องบ่ต้องล้างพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเฮาสิใส่หม้อต้มเลยพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดก่อนเด้อพี่น้อง แล้วค่อยเอาไข่ลงนะคะ เอาลงเบาๆ นะคะ ไข่เฮาจะแตก ต้มเป็นเวลา 5 นาทีถึง 6 นาทีนะคะ จะได้ไข่ยางมะตูมนะคะ หรือไผจะต้มนานกว่านี้ก็ได้นะคะ
เฮาก็ต้มสุกแล้วพี่น้อง ใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ 6 นาทีนะคะ เฮาก็จะแช่น้ำไว้ เฮาก็ต้มแช่น้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มอยู่ประมาณ 6 นาทีนะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาผ่าเบิ่งนะคะ
ก็จะเป็นไข่เค็มที่เค็มน้อยเด้อพี่น้อง ถ้าอยากให้เค็มมาก เฮาก็เพิ่มเวลาเข้าไปนะคะ 10 มื้อ 20 มื้อนะคะ อันนี้ 5 มื้อ 7 มื้อก็จะเป็นไข่เค็มเค็มน้อยนะคะ สีก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง ถ้าอยากได้ไข่เค็มยางมะตูมนะคะ เฮาก็ต้ม 5 นาทีถึง 6 นาทีนะคะ
นี่เลยนะคะ
คลิปนี้นะคะ วิถีคนอำนาจกะฝากเอาไว้ส่ำนี้นะคะ วิธีเฮ็ดไข่เค็มแบบเค็มน้อยนะคะ บ่ต้องต้มน้ำเกลือให้ยุ่งยากนะคะ เฮ็ดง่ายๆ แบบบ้านๆ เลยพี่น้อง เฮ็ดเอาไว้กินเองอยู่บ้านนะคะ บ่ต้องซื้อเขาอีกต่อไปแล้วพี่น้อง วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆ พี่น้อง ตามครัวเรือนในบ้านเฮาเองนะคะ มีวัตถุดิบบ่หลายอย่างพี่น้อง ก็สิมีเกลือ น้ำส้มสายชู ไข่เป็ดนะคะ แค่นี้เองพี่น้อง เราก็สามารถมีไข่เค็มไว้กินเองแบบแซ่บๆ ได้แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ